สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่ในโปรแกรม Steam นะฮะ ในคลิปนี้จะมาพาเพื่อนๆนะครับ มาเปลี่ยนเจ้ารูปโปรไฟล์นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นรูปอื่นนะฮะ ก็วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเมื่อเปิด Steam ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เอาเมาส์เนี่ยไปชี้ตรงชื่อตัวเองตรงนี้นะครับผมในแถบเมนูหรือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะครับไปที่เมนูโปรไฟล์ตรงนี้เลยครับผมอ่าที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเช่นเคย กดเข้าไปหนึ่งทีครับ และก็ไปที่ปุ่ม Edit Profile ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับผม จากนั้นในแถบเมนูทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็ให้ไปที่เมนู avatar ครับผม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีรูปปรากฏแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเปลี่ยนเป็นรูปที่เขามีให้อยู่ หรือว่าจะอัปโหลดรูปตัวเองเข้าไปก็กดที่ปุ่มข้างบนนี่เลย กดเข้าไปหนึ่งทีครับ และก็ไปเลือกรูปที่เราต้องการเลยครับผมในที่นี้ผมจะเลือกเป็นรูปนี้นะครับ ก็กดลงไปนะฮะ แล้วก็กด Open ขึ้นมานะครับ มันก็จะกดเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ในตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถย่อรูปหรือจับวางในส่วนที่ต้องการได้เลยนะฮะ เมื่อแก้ไขรูปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดไปที่ปุ่ม Save ได้เลยครับ อ่ะแล้วรอสักครู่นะฮะ สังเกตตรงรูปที่อยู่หน้าโปรไฟล์ของเราด้านบนเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปใหม่ที่เพื่อนๆได้เลือกไปเรียบร้อยแล้วครับผม เพียงเท่านี้นะครับ การเปลี่ยนรูปก็เสร็จสิ้นแล้วครับ เพื่อนๆก็กลับไปใช้ Steam ได้ตามปกติเลยนะฮะ โอเค ลองนำไปทำดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะฮะ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ